เพจผู้แปล fina มังงะสบายๆ ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
ถ้าเธอทำให้ฉันมีความสุขเธอก็จะได้รางวัลอย่างงามเลยนะคนสวย ฟุบ ไอ้พวกบ้าใครอยากทำให้พวกแกมีความสุขกันล่ะที่นี่มีพยานทั้งหลายคนรอตำรวจมาถึงก่อนเถอะนะ นี่นังนี่แกกล้าขัดขืนเหรอ โชคดีแค่ไหนแล้วที่ฉันต้องการเธอยอมไปกับฉันดีๆเถอะนะเฟื่อโอ๊ย อย่าฝันไม่มีทางอย่า น่าสนใจนี่ฉันชอบผู้หญิงดื้อๆแบบนี้แบบเธอจริงๆไปจับตัวผู้หญิงสองคนนี้ให้ฉันเร็ว หยุดนะ ใครหน้าไหนกล้าแตะต้องเธอ อะ แกใช่ไหมที่เป็นคนทำร้ายเธอนะ นี่นี่แกรู้หรือเปล่าว่าฉันน่ะเป็นใครร้านเนี่ยเป็นของพ่อฉันนะนี่เป็นเขตของฉัน ฟุบอึเอ้ย อาเจ็บ แกเป็นใครกล้าดีมาแตะต้องตัวฉันเดี๋ยวพ่อของฉันมาถึงแกโดนดีแน่ โอ้มีคนจำฉันโม่ซี่จือไม่ได้ด้วยน่าสนใจนี่ พ่อ เออนายน้อยหมูเล่นมุกแล้วทำไมพวกเราจะจำคุณไม่ได้ล่ะครับนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับเข้าใจผิดกันเฉยๆครับ ทำไมต้องพูดจาสุภาพกับเขาด้วยล่ะครับมันก็แค่ไอ้ขี้อวดชอบโชว์พาว แกหุบปากไปก่อนเถอะแกไม่รู้จักเขาแต่อย่างน้อยก็น่าจะรู้จักอาณาจักรของเขาบ้างนะ เออผมผมขอโทษนะครับลูกชายผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรถ้าคุณอัดก็แล้วก็ขอได้โปรดยกโทษให้เขาด้วยเถอะครับ ยกโทษเลย แล้วผู้หญิงของฉันต้องมาเจ็บตัวฟรีอย่างนั้นเหรอ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เห็นเขาโกรธขนาดนี้ จัดการให้ร้านกับคนพวกนี้หายสาบสูญไปซะ ได้ครับนายน้อย ต่อไปเธอไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปไหนเกินห้าโมงแล้วนะ วันนี้มันเป็นแค่อุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุเหรอ รู้หรือเปล่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันเข้าไปช้าแค่นาทีเดียวนะ อืม ถ้ารู้อย่างนี้ฉันน่าจะขังเธอไว้ที่บ้านไม่ออกไปไหนนอกสายตาของฉันเลย ฉันขอโทษที่ทำให้คุณต้องเป็นห่วงนะคะ จุ๊บ แล้วก็ขอบคุณที่มาช่วยฉันด้วยค่ะ แค่นั้นเหรอ แค่สอนวิธีการขอบคุณที่ถูกต้องให้เองนะ อืมอืม ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะค่ะ ไม่ค่อยเจ็บแล้ว แต่มันยังแดงอยู่เลยนะ ไม่แล้วล่ะค่ะ น้ำมันแดงเพราะคนลามกแบบคุณมาอยู่ใกล้ๆฉันต่างหากเล่า นี่รู้จักอายแล้วเหรอ ก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยเห็นว่าเธอจะหน้าแดงมาก่อนเลยนะ เฮ้ย นั่นเป็นเพราะว่าฉันกลัวคุณจะขังฉันไว้ในบ้านนะสิ ถ้ารู้จักเข้าหาฉันมากขึ้น และทำให้ฉันพอใจ ฉันก็จะไม่ขังเธอไว้ในบ้านหรอกนะ หมูสีจือ ฉันไม่อยากถูกขังอยู่ที่บ้านนะคะ งั้นฉันจะให้บริการแอบคุ้มกันเธอตลอด เวลาออกไปข้างนอกก็แล้วกันนะ เออ โอเคค่ะ จริงเหยาไม่มาเหรอเนี่ย หืม เธอจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ แต่พี่ชายของเธอเป็นหมอที่เก่ง เขาคงดูแลเธอได้อยู่แล้ว อาจารย์ระวังธรณีประตูด้วยนะครับ หืม ธรณีประตูอะไรจะมาอยู่ในห้องเรียนละยะ สวัสดีจ้าทุกคน อาจารย์หลิวของพวกเธอลาพักร้อน ดังนั้นฉันเลยจะมาสอนวิชาออกแบบเสื้อผ้าแทนนะจ้า คุณซวน มีอะไรที่อยากจะถามก็ถามมาได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจนะจ๊ะ เธอทำงานเป็นผู้จัดการทั่วไปให้กับบริษัทของหมูซีจือไม่ใช่หรอ ทำไมถึงมาเป็นอาจารย์ที่นี่ได้ล่ะ หวานซู นี่หมูซีจือรู้หรือเปล่าว่าเธอมาสอนที่นี่นะ หวานซูอาจารย์ก็เรียกเธออยู่นะ เอ๊ะ เออเออค่ะ นักศึกษาตอบคำถามที่ฉันเพิ่งถามไปหน่อยสิ เออฉัน ไม่ต้องหาข้ออ้างเลยนะ ขอโทษค่ะ ตั้งใจเรียนหน่อยสิ เดี๋ยวจบคลาสแล้วมาคุยกันหน่อยนะ เอาละค่ะ วันนี้พอแค่นี้ทุกคนกลับไปพักได้แล้วจ้า เยี่ยนหวานซู มากับฉันก่อนนะ ทำไมเธอต้องเรียกแต่เราด้วยนะ ขึ้นรถสิ เอ๊ะ เราจำได้ว่าหมาเลยมีกฎไม่เอารถเข้ามาในอาคารนี่นา เธอคิดว่าเรากำลังจะไปไหนกันล่ะ เราไม่ได้กำลังจะไปที่ปราสาทเอ็มไพร์หรอคะ <laughs> เธอกลัวจะพาไปที่ปราสาทจริงๆสินะ <laughs> เปล่าค่ะ คือฉัน วางใจเถอะ พวกเราไม่ได้กำลังจะไปที่นั่นหรอกนะ ซีจือไม่เคยกลับไปที่นั่นเลย อยู่คนเดียวมันน่าเบื่อนะ ส่วนฉันก็เลยย้ายออกมาเหมือนกัน หมูซีจือไม่เคยกลับไปที่นั่น แต่ทำไมเธอบอกเรื่องนี้กับเราล่ะ นั่งก่อนสิจ๊ะ เดี๋ยวฉันไปเอาชามาให้นะ งานออกแบบที่นี่ดูสวยมากๆเลยค่ะ คุณออกแบบเองเลยเหรอคะ เปล่าหรอก ฉันออกแบบร่วมกับเพื่อนนะจ๊ะ ออกแบบคฤหาสน์กับเพื่อน พวกเขาต้องสนิทกันขนาดไหนนะ จริงๆแล้วคนที่บอกให้ฉันไปสอนที่วิทยาลัยก็คือซีจือนั่นแหละ ทำไมเขาทำอย่างนั้นล่ะคะ เธอไม่รู้จริงๆเหรอ อืม ฉันไม่รู้หรอกค่ะ แล้วเธอคิดยังไงกับการประกวดออกแบบล่ะจ๊ะ ฉันอยากได้ที่หนึ่งนะคะ ไม่สิ ฉันต้องได้ที่หนึ่ง ทำไมล่ะ เพื่อไม่ให้ลุงมาขู่เรื่องเงินกับเราได้อีก และเพื่อทำให้คุณย่ามีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย เราต้องได้ที่หนึ่งเพื่อความฝันที่เราต้องการมาโดยตลอด ฉันยังไงก็เชื่อว่าเธอต้องทำได้แน่นอน เฮ้ย ถ้าเธอรู้ว่าความฝันของเราคืออะไร เธอคงไล่เราออกไปแน่ๆ ขอให้โชคดีในการประกวดนะจ๊ะ เธอมีพรสวรรค์มากจริงๆ และเจียนหมิงก็ไม่ใช่นางแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะ ใช่ค่ะ ฉันเข้ากับคุณเจนได้ดีมากเลย ลาก่อนนะจ๊ะ เธอกลับบ้านดีๆก็แล้วกัน ได้ค่ะ ไปก่อนนะคะ เฮ้ย โชคดีที่คุณชวนไม่ไปส่งเราที่บ้าน ไม่อย่างนั้นเรื่องหมูซีจือได้แดงออกมาแน่ๆ กลับมาแล้วเหรอ มาช่วยฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยสิ คุณรอฉันอยู่เหรอคะ ฉันแค่ไม่อยากเปลี่ยนเสื้อผ้าเองต่างหากเล่า โอเคค่ะ ฉันเข้าใจแล้ว ขยับมาใกล้ๆสิคะ ใช่แล้ว วันนี้คุณจวนซี่มาสอนที่วิทยาลัยของฉันด้วยล่ะ โอ้ เธอบอกฉันว่าคุณเป็นคนให้เธอมาสอนที่นี่ ใช่แล้วล่ะ แค่เนี้ย นี่เขาไม่คิดจะอธิบายอะไรหน่อยเหรอ เธอกลับมาช้านะ ฉันหิวแล้วล่ะ ฉันอยาก จะกิน เดี๋ยวๆคุณอยากจะกินอะไรล่ะคะ ฉันจะทำให้นะ <laughs> เธอทำอะไรฉันก็กินอันนั้นแหละ ขณะนี้ตำรวจกำลังทำการสอบสวนเรื่องการตายของนักเลงห้าคนที่ภัตตาคารแห่งหนึ่ง ในขณะเดียวกันเจ้าของภัตตาคารแห่งนั้นก็ถูกจับกุมในข้อหาหลบเลี่ยงภาษีครับ พวกคนที่ทำร้ายเราสมควรได้รับผลกรรมแล้ว เฮ้ย แต่ว่า เยี่ยนหวานซู นี่เธอคิดเรื่องไร้สาระอะไรอีกแล้วใช่ไหม ฟุบ อย่าเอาเรื่องแบบนี้มาใส่ใจเลยนะฉันก็แค่กำจัดพวกคนชั่วในสังคมให้นะ เออเออ ค่ะฉันเข้าใจแล้ว ถึงเราจะไม่เข้าใจจริงๆแต่พอได้ยินเขาพูดแบบนั้น เราก็รู้สึกว่าเราไม่ควรต้องคิดอะไรมากแล้ว ดูเหมือนว่าเวลาเธอว่างเกินก็จะเอาแต่คิดเรื่องไร้สาระเนอะ ไปเถอะไปพักผ่อนกับฉันดีกว่า ฟุบ ทำไมอยู่ๆก็อยากพักผ่อนล่ะมันเพิ่งเที่ยงเองนะ นี่เธอฉันก็หนาวเหมือนกันนะเอ๊ะ ในตู้มีถุงน้ำร้อนอยู่นี่คะไม่เอา ฟุบ ฉันอยากให้เธอทำให้ฉันอุ่นมากกว่า เฮ้ยเขินอ่ะเอ้ยตายแล้ว นี่เธอจะห่มคนเดียวเลยเหรอหึ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันแบ่งผ้าห่มให้นะคะ เมื่อแบ่งตอนนี้มันก็สายไปแล้วล่ะ ตั้งใจดูให้ดีนะเดี๋ยวฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเอง อืม พี่เจี้ยนหมิงต้องขอโทษนะคะที่เรียกคุณมาทั้งที่คุณกำลังยุ่งแท้ๆไม่เป็นไรหรอกค่ะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องงานประกวดใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะพี่เจี้ยนหมิงฉันว่าแต่งหน้าแบบนี้ดีไหมคะ อืมก็ชอบนะคะรองพื้นดูไม่หนาไปเน้นงานผิวทำให้สีอื่นๆบนหน้าดูขับเด่นขึ้นมามันเข้ากับชุดได้ดีมากเลยล่ะค่ะ ดีเลยค่ะเพราะถ้าพี่แต่งหน้าแล้วมั่นใจไปด้วยงานก็คงออกมาดีแน่ๆเลย งั้นฉันจะไปลองแต่งดูก่อนแล้วกันนะจ๊ะ โอเคค่ะเดี๋ยวฉันรออยู่ที่นี่นะคะ หวานซูฉันมาแล้ว ขอโทษที่ให้รอนะ เป็นไงบ้างจ๊ะ โหพี่เจี้ยนหมิงสวยมากๆเลยค่ะ อืมฉันคิดว่าแต่งหน้าแบบนี้เข้ากันดีเลยนะ พี่เจี้ยนหมิงต้องเป็นดาวนำโชคของฉันแน่เลย <coughs> ท่านประธานคุณมาแล้วเหรอคะงั้นฉันขอตัวก่อนนะ ดาวนำโชคของเธอคือเจี้ยนหมิงเธอนี่ตาบอดจริงๆ หมอซีจือเขามาทำอะไรที่นี่ล่ะ ทำไมคุณต้องแอบฟังพวกเราด้วยล่ะคะ ฉันเป็นเจ้าของตึกเนี่ยทำไมฉันต้องแอบฟังด้วยล่ะ แต่ยังบื้อเหมือนเดิมเลยนะไม่พัฒนาขึ้นบ้างเลย ฮะ ฉันไม่ได้จริงจังสักหน่อยไม่เห็นต้อง ไม่เคยมีใครกล้ามาพูดเล่นกับฉันแบบนี้เธอเป็นคนแรกเลยนะ ก็คุณจริงจัง หน้าก็ดุใครจะไปกล้า ชีวิตคุณถึงน่าเบื่อเกินไปยังไงล่ะ ชีวิตของฉันน่าเบื่อจริงๆนั่นแหละ งั้นเธอช่วยเติมความสนุกให้ชีวิตฉันหน่อยได้ไหม เอ๊ะ ฮะ หยุดก่อน เดี๋ยวมีคนเข้ามาเห็นจะแย่นะคะ หยุดเหรอ เอ๊ะ <laughs> ไม่มีใครสั่งฉันได้หรอกนะ อืม เป็นอะไรไป ทำไมเธอไม่รีบใส่เสื้อผ้าดีๆล่ะ เขาไม่ได้ป้องกันอีกแล้ว ถ้าเกิด เธอพูดอะไรก็พูดสิ อย่าเอาแต่กัดปากแบบนั้น แล้วถ้าเกิดฉันท้องล่ะคะ ท้องแล้วทำไม ก็คลอดออกมา เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง อืม แต่ฉันยังไม่พร้อมมีลูกนี่คะ เราเป็นแค่นางเมียเก็บของเขา เราไม่ควรจะมีลูกหรอก เธอพูดอะไรเนี่ย เธอไม่อยากมีลูกเหรอ?